ไปเรื่อย
อืม
อันนี้เมนูยังครับพี่น้อง
ก้อยครับก้อย
ก้อยเอา
ครับ
ตรวจน้อย
ใส่ชูรสได้หลายมาแต่พี่
น้ำปลาเนี่ย บุเมนน้ำเปล่าเนี่ย
อ้าวบอก มันมีแนวตัดมันอยู่
อันนี้ภาษาอีสานบ้านเฮาบลคำเขาเรียกผงนัว ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอูมามิ อีสาน มวนซืน กับร้าน ตำนัวคั่วไส้หลา
เขาว่าก้อยให้ใส่เผ็ดๆให้มันสิแซ่บ
พอละพอละ พอปรุงเสร็จคูเล
อะไรคือคน
เออ อะไรคือโคเล ก็คือคนคนให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนชอบเปรี้ยว ก็ใส่เปรี้ยวใส่มะนาวคนชอบขมก็ใส่ดีหรือขี้เพี้ย หรือขี้วัวอ่อนนั่นเอง
ชิมให้หน่อยครับเดี๋ยวรอผักครับ
ไม่ครับไม่ชิมครับปรุงเลยครับผมไม่ต้องชิม ใส่ อูมามิขนาดนี้ไม่ต้องชิม อืม นี่ครับ
เดี๋ยวขอจานหน่อย
เอาจานหน่อยจ้า อันนี้คือ ก้อยพี่น้อง เอาไปสเหนียวแซ่บ
เดี๋ยว
อ๋ออย่าเพิ่งนะ บอกเดี๋ยวว่าท่าน ขึ้นจานซะหน่อย
ขอนั่นหน่อยครับสะระแหน่นะครับ
เมนูแนะนำร้านตำนัวคั่วไส้หลา อันนี้แกฟุดคุณมาต่อคิวได้นี่ แกฟุดมาต่อ อืม พอดีสะระแหน่หมดครับ เอาเมนูอันนี้มีเขาเรียกเมนูอะไร
ก้อยเปรี้ยว
ก้อยเปรี้ยว
ก้อยส้มก้อยส้ม
ตำนัวคั่วไส้หลาพี่น้อง